สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ หมูสามชั้นอันนี้สมพรจะไม่เอาหนังนะคะ จะเอาหนังออก แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ การหั่นนะคะ สมพรจะไม่หั่นชิ้นเล็กเกินนะคะ เวลาเรานำไปทอด หมูจะหดนะคะ ก็จะเหลือชิ้นเล็กนิดเดียวนะคะ ก็หั่นชิ้นใหญ่หน่อยหนึ่งนะคะ เราก็มาผสมน้ำปลา เพื่อที่จะนำไปทอดนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำปลานะคะ น้ำปลานี้แบบไหนก็ได้นะคะ บ้านเพื่อนๆมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ เราก็บี้น้ำตาลให้ละลายนะคะ นี่จ้าละลายแล้วนะคะ เราก็ไปทำการทอดหมูสามชั้นกันก่อนเลยจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เราก็ใส่หมูที่เราหั่นไว้เลยนะคะ สมพรจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ พรก็จะเจียวหมูให้น้ำมันมันออกมาเองนะคะ หมูสามชั้นจะมีมันติดอยู่ เราก็เจียวไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เจียวไปจนกว่าหมูจะเหลือง แล้วก็มีน้ำมันออกมาเองนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงเดี๋ยวหมูจะไหม้นะคะ ก็เจียวไปเรื่อยๆเลยจ้า เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลย กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ หมูสมพรใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ นี่จ้า น้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะคะ สมพรจะไม่คลุกซีอิ๊วเลยนะคะ ทอดแบบนี้เลย นี่จ้า น้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะคะ ก็เจียวไปจนกว่าหมูจะเหลืองนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งออกไปนอกบ้านเลยนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟอ่อน หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ นี่จ้า เราก็ราดส่วนผสมที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ทอดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะเหลืองได้ที่นะคะ กลิ่นหอมน้ำปลามากเลย น่ากินนะคะ เปิดไฟอ่อนสุดเลยนะคะ เจียวไปอีกนิดนึงนะคะอันนี้ก็เกือบจะได้แล้วนะคะ นี่จ้ากลิ่นหอมมากๆเลย หมูสามชั้นทอดน้ำปลา นี่จ้า เราทอดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำมันออก นี่จ้า เราชอบความเข้ม สี เข้มสีอ่อนเราก็ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ กลิ่นหอมมากเลย นี่นะคะแล้วเราก็จะไปเทน้ำมันออกเลยนะคะ เมนูนี้นะคะต้องทำเยอะๆเลยนะคะ วันนี้สมพรทำน้อยนะคะ ทำไว้กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวสวยอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยน่า จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีรสหวานแล้วก็รสเค็มนะคะ ทำไว้เยอะๆนะคะ เด็กๆชอบกินมากเลย นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ เหลืองได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะสมพรก็เทน้ำมันออกแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนู หมูสามชั้นทอดน้ำปลา นี่จ้า สีสวย น่ากินมากๆเลยนะคะ กินกับข้าวเหนียว อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยข้าวต้ม สุดยอดเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ